<coughs> สวัสดีครับ ทุกท่าน ทุกท่านเลย วันนี้ลุงเปียกก็ <coughs> เอาที่ของ ญาติญาติกันมา ขาย ก็ได้รับอนุมัติ ฉันทานุมัติแล้ว <laughs> เป็นที่ที่ใกล้ชายทะเล ที่ชะอำนี่เอง ห่างจากทะเล เพียงเล็กน้อย นะ ตำบลชะอำอำเภอนายางจังหวัดเพชรบุรี เหนือที่12ไร่2งาน48ตารางวา ลุงเปียกเกี่ยวว่าถูกวันนี้คงไม่มีอีกแล้ว ภายในสภาพนี้นะ ไร่ละ 1,500,000 บาท นะครับ 1,500,000 นะ ก็ ลุงเปียกก็ไปดูแล้ว ก็มา พิจารณาดูแล้วแผนที่ของ แผนผังของ ไปโฉนด โอ้ถูกใจลุงเปียกมากเลย ถูกใจมาก ลุงเปียกมีเงินนะเอาไว้เลยเนี่ยเอาไว้เลย ยังไม่มีเงิน <laughs> โอ้หนาอย่างเดียว เป็นเพราะอะไรครับ ท่านดูสิ นะฮะ เนื้อที่นี่เป็นชายธง ชายธง ชายธงตัด เป็นชายตอนธงตัด นะฮะ เป็นชายธงตัด สินแสว่า สินแสเขาว่าไว้ เนื้อที่แบบนี้เขาเรียกว่า ใช้ที่แห่ง ชัยชนะ ทำสิ่งใดก็ชนะเพราะว่าเวลา ดูเคยดูหนังสามก๊กไหม เวลาโจโฉ ไปรบกับจิวยี่หรือจะไป ทำศึกกับ แคว้นต่างๆนี่ไอ้ ก๊กต่างๆเนี่ย ขบวนหน้าจะมีไอ้ธง สามเหลี่ยมตัดเนี่ยครับว่าคือธงนำ หน้า นำชัยชนะมาสู่ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นรูปธงสวยมากเลยครับตรงนี้ครับ เนื้อที่ไม่เสียหายเลยตรงไหนตรงนี้นะครับ ก็ ฮวงจุ้ยถูกหลักมากถูกหลักมากเลยครับ นะครับ แล้วพื้นที่ก็ไม่มี ลุ่มดอนดอนเป็นที่ราบเรียบแต่ว่าก็มีการถมนะคงต้องถมเหมือนกันแหละ นะ ต้องถมเหมือนกัน ก็อยู่จาก ห่างจากชายทะเลก็ประมาณสัก เท่าที่ลุงเปียกไปจับ เวลาเอารถวิ่งมาเนี่ย ก็ประมาณ15 นาที จากชายทะเลมานะ ไอ้รูปชายทะเลนี่อาจารย์ไอ้ที่ ลุงเปียกก็ไป ถ่ายมาเองกล้องลุงเปียกเอง ถ่ายมาแล้วก็เนี่ยจะวิ่งจากตรงนี้ก็ วิ่งมาผ่านมาจากวัดเนรัญชลา นะวิ่งตรงนิ้วมาเลยผ่านกองเทียนมา ถึงตรงนี้ก็ ที่ก็ วิ่งมาประมาณ15 นาที15 นาทีก็รถไม่ติดนะรถไม่ติด ถึงที่ ก็ไม่น่าจะ ให้เวลาระยะเวลายาวเท่าไหร่ แค่10 นาทีเนี่ยนะ จะเพื่อเป็นบ้านพักตากอากาศ มันก็ขำดี หรือจะทำธุรกิจอย่างหนึ่งอย่างใด ผมก็ว่าไม่ ตรงเนี้ย สม ลักษณะที่สุด นะ พื้นที่สีม่วง นะพื้นที่สีม่วง ผมก็มาดูแล้วว่า12 ไร่เนี่ย ของงาน48 ตารางวาเนี่ย มันเป็นเจ้าของเดียวครับ ไม่ยุ่งยาก ไม่ยุ่งยากเลย ไม่ยุ่งยาก สวย สวยงามมาก วิ่งผ่านมาจากกรุงเทพมาถึงนี่ก็100 กิโลเดี๋ยว100ประมาณนะ150 กิโล140-150 กิโล ครับ100 กิโล <coughs> บอกจากบ้านลุงเปียกมานี่ก็บ้านเปียกอยู่วังมะนาว มานี่ก็ประมาณ30 กิโลนะครับประมาณ100 กิโลนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่ จะว่ากันจริงจะซื้อไว้ จะซื้อไว้เปลี่ยนมือ มันก็ กำไรโข นะที่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ ไร่ล้านบาทตรงชายทะเลข้างๆชายทะเลถ้าตรงหน้าชายหาดเลยเนี่ยตีตกแล้วสามไร่ละ30 ล้าน35 ล้าน45 ล้าน ชายหาด นะครับแต่นี่ไม่ต้องถึงขนาดนั้นไทยไม่ต้องถึงว่าอยู่ชายหาดออกมา10 กิโลนี้ถือว่า ก็อยู่บ้านอยู่จังหวัดชายทะเลแล้ว <laughs> ดูทิวทัศน์ก็สวยมากฮะ ก็สนใจนะ สนใจก็กิ้งก้างมา สนใจก็ 0879149364 Line ก็ paek8899 นะ ก็ทักทายกันมาดู ก็เคยมีผู้ ท่านลูกค้าเคยนัดเอาไว้ แล้วก็ไม่ได้มา เพราะติดธุระจำเป็นก็ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน ของวันนี้เป็นเรื่องของ เหตุการณ์ข้างหน้าปัจจุบันทันด่วนแล้วก็ไม่ว่ากัน นะครับ ไปนัดกันใหม่ อีกบางคนถามว่า แบ่งขายไหม อันนี้ผมต้องไปถาม ญาติเขาดูก่อนนะครับเดี๋ยวมาคุยพอได้เรื่องได้ราวอะไรก็จะมาคุยให้ฟังต่อ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ ขอบคุณทุกท่านที่อุตส่าห์มา ฟังมาชม ครับผมขอบคุณครับผม สวัสดี